Artarai in London นะครับนี่ ด้านหลังเป็น Bigben และ London Eye อากาศกำลังหนาวมาก เหมือนอยู่ในช่อง freeze เรือก็กำลังม้วนกลับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good.
แม่น้ำอะไร แม่น้ำอะไร ลงเรือนะครับ ที่แม่น้ำเทมส์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ บิ๊กเบน เดี๋ยวไปเจอกัน หนาวมากวันนี้ฝนตกด้วย
Great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I
ตอนนี้ครับเรามาถึงท่าเรือนะครับ มินิสเตอร์เนาะ แล้วฉากหลังนี่ ประมาณนี้เลยครับ หอนาฬิกาบิ๊กเบน Artarai in London นะครับนี่บิ๊กเบนครับถอดเฝือกเรียบร้อยนะครับ หลังจากผ่านการซ่อมแซมมา 4 ปีครับนี่ประมาณนี้เลย
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine.
บรรยากาศครับ จะมา Bank of England เพื่อแลกเงินเนาะ เรามีธนบัตรอังกฤษเก่านะครับ ไม่สามารถซื้อของในอังกฤษได้ตอนนี้ครับ สิ่งเขาแนะนำคือแลกที่ไปรษณีย์แต่ไม่ได้ทุกสาขา เราจะมาลองกันที่ Bank of England ว่าได้ไหม เหนื่อยครับ แลกเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์ทุกคนฟังนะ การมาแลกเงินที่อังกฤษโดยมีแบงก์เก่าเป็นแบงก์ใหม่ไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องตอบว่าเงินมาจากไหนนะ เพราะเขากลัวการฟอกเงินมาครับ ให้มาลงที่สถานี Bank Station นะนี่ ต้องมาแลกเงินที่แบงก์ชาติ of England เท่านั้นนะ ไม่นั้นนะจะลำบากมากนะครับ เราก็แลกเรียบร้อย ขั้นตอนก็วุ่นวายนิดหน่อย แต่ก็จบได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายคลิปให้ทุกคนฟังอีกทีนึงแล้วกันเนาะเบื้องต้นเอาประสบการณ์เรียวๆตรงนี้ก่อนเลย ว่าเราเจออะไรกันมาบ้าง เหมือนสอบสัมภาษณ์เลยอะ ไปเที่ยวอังกฤษมานะครับ เงินอังกฤษรุ่นเก่าใช้ไม่ได้ตั้งแต่ 30 กันยา 65 ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มี 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 คือไปไปรษณีย์บางที่ครับสามารถแลกได้นะครับ ท่านละ 300 ปอนด์นะครับ เน้นย้ำบางที่นะครับไปรษณีย์ข้อที่ 2 สามารถไป Bank of England นะครับ ไม่จำกัดจำนวนเลยจะแลกเท่าไหร่ก็ได้ แต่โดนถามข้อมูลที่มาของเงินค่อนข้างเยอะนะครับ ปิดบ่าย3อันนี้เน้นย้ำนะครับ และข้อที่ 3 ครับ เดินไปแยกตามร้านอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยที่ร้านแลกเงินเนี่ยเขาชาร์จ 10%นะครับ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะแต่แนะนำหมดครับให้ไป Bank of England นะครับ และคุณก็จะได้แลกได้เต็มจำนวนครับ
Wow.